ลงมา หน่วยนั่นสุกบ่ ได้สองหน่วยตั้งแต่ได้สองหน่วยพี่น้อง มันสุกบ่ อันนี้คือสิมันสุกพี่น้องเก็บได้เลยนี่เก็บ เอา พุ่นละพี่เบิ่งเอาพุ่นละพี่น้อง พี่ไปตัวกับบ้านเฮามัน ครับนี่ เด้อพี่น้องพุ่น ดอกเลยพี่น้องดอกมา ดอกเกิดขึ้นมาหลายพวกเอา สุกบ่ คันมันสุกมันแก่เฮาก็เอาเนาะพี่น้องปุ่น หลายอยู่เด้พี่น้องต้นละ6-7หน่วยต้นละ10หน่วย ต้น20หน่วยอันนี้สุกบ่นี่ สุกบ่สุกเอาไปวมตัว นั่นสิกลับบ้านเอาเด้นี่โอ้มีพี่น้องโอ้ย เอา นี่ ไป นี่เหลือแต่ หน่วยที่เฮาเก็บบ่เบิดหน่วยบ่งามนะพี่น้องนี่เนาะ นี่เบิ่งไปต้นเบิ่งนั่นไปต้นนาไปต้นข้างหน้า ไปแต่ละพี่น้องบ้านนี่ไปพุ่นเลี้ยวใส่พุ่นเลยเฮาพี่น้องเอ้ย หน่วยนี่คือ ว้าย เอา โอ้ <laughs> ดีลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปพวมกันเลยพี่น้องเอานี่ ใส่กระตาใส่กระตา นั่น ดีลงมา หน่วยนั่นสุกปะ ได้สองหน่วยตั้งแต่ได้สองหน่วยพี่น้อง หน่วยมางามก็กินได้พี่น้องมันสุกมันหวานนะพี่น้อง เอา นี่เอาทั้งนี้ตัว พุ่นได้หลายเติบแล้ว หน่วยนี่คือ ว้าย เอา โอ้ <laughs> ดีลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ หน่วยที่เฮาเก็บบ่เบิดหน่วยบ่งามนะพี่น้องนี่เนาะ นี่เบิ่งไปต้นเบิ่งนั่นไปต้นนาไปต้นข้างหน้า สุกบ่สุกบ่ต้นนี่น้อยๆนี่ ครับนี่ เด้อพี่น้องคุณ ดอกเลยพี่น้องดอกมา ดอกเกิดขึ้นมาหลายหน่วยนี่คือ ว้าย เอา โอ้ <laughs> ดีลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย โล้นหลายอยู่พี่น้องโล้นหลายอยู่ โอ้อัศจรรย์อัศจรรย์พี่น้องเอ้ยนี่โล้น เหลือแต่ หน่วยที่เฮาเก็บบ่เบิดหน่วยบ่งามนะพี่น้องนี่เนาะ นี่เบิ่งไปต้นเบิ่งนั่นไปต้นนาไปต้นข้างหน้า ไปตัวกับบ้านเฮามัน ไปแต่ละพี่น้อง บาดนี้ไป ไป ไป พุ้น พุ้น ลิ้ว ลิ้ว ลิ้วใส่พุ้นเลยเฮาพี่น้องเอ้ย เหลือแต่หน่วยที่เฮาเก็บบ่เบิด หน่วยบ่งามนะพี่น้องนี่เนาะ นี่ เบิ่ง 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 ไปต้นเบิ่งนั่น ไปต้นหน้า ไปต้นข้างหน้า เอาไปกินกับข้าว อันนี้สุกแล้วนี่ บ่เกิน 2 มื้อ หวานฉ่ำพี่น้อง อันนี้ว่าพอเอาก็ได้นี่ครับ บ่เอาก็ได้นะ <laughs> เว้ย คือสิพอแล้วพี่น้อง ได้หลายแล้ว ไป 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 ไปทางพุ้น ออกไป ออกไปครับ ลมมาแฮงมื้อนี้ ฝนจะตกเนาะพี่น้อง พุ้น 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 หลายอยู่เด้พี่น้อง ต้นละหกเจ็ดหน่วย ต้นละ 10 หน่วย ต้น 20 หน่วย อันนี้สุกบ่นี่ สุกบ่สุกเอาไปบ่มตัว มันสุกบ่ อันนี้คือสิมันสุกพี่น้อง เก็บได้เลยนี่ เก็บ เอา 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 พุ้นล่ะพี่เบิ่งเอาพุ้นล่ะพี่น้อง พี่ <laughs> เว้ย คือสิพอแล้วพี่น้อง ได้หลายแล้ว ไป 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 ไปทางพุ้น ออกไป ออกไปครับ ลมมาแฮงมื้อนี้ ฝนจะตกเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดอัศจรรย์ ที่เฮาห่อไว้ มันก็หล่นนะพี่น้องนี่ ห่อไว้ แสดงว่ามันหวานฉ่ำแล้ว เก็บใส่กะต่า หน่วยนี้คือ ว้าย เอา เอา โอ้ <laughs> ดีลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไปกินกับข้าว อันนี้สุกแล้วนี่ บ่เกิน 2 มื้อ หวานฉ่ำพี่น้อง อันนี้ว่าพอเอาก็ได้นี่ครับ บ่เอาก็ได้นะ <laughs> เว้ย คือสิพอแล้วพี่น้อง ได้หลายแล้ว ไป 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 ไปทางพุ้น ออกไป ออกไปครับ ลมมาแฮงมื้อนี้ ฝนจะตกเนาะพี่น้อง เอาไปบ่มก็ได้พี่น้อง เอา นี่ ใส่กะต่า ใส่กะต่า นั่น ดอกเลยพี่น้อง ดอกเด้ พุ้น ดอกขึ้นมานี่ โอ้ย อันนี้ก็คือกันนี่ ต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยอยู่พุ้น สุกบ่ สุกบ่ ต้นน้อยๆนี่ ไปตัวกับบ้านเฮามัน นี่เบิ่งเอา สุกบ่ คันมันสุกมันแก่เฮาก็เอาเนาะพี่น้อง หน่วยบ่งามก็กินได้พี่น้อง มันสุกมันหวานนะพี่น้อง เอา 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 นี่ เอาเท่านี้ตัว พุ้น ได้หลายเติบแล้ว เหลือแต่หน่วยที่เฮาเก็บบ่เบิด หน่วยบ่งามนะพี่น้องนี่เนาะ นี่ เบิ่ง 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 ไปต้นเบิ่งนั่น ไปต้นหน้า ไปต้นข้างหน้า ไปตัวกับบ้านเฮามัน มันสุกปะ อันนี้คือสิมันสุกพี่น้องเก็บได้เลยนี่เก็บ เอา พุ่นละพี่เบิ่งเอาพุ่นละพี่น้อง พี่ โลนหลายอยู่พี่น้องโลนหลายอยู่ โอ้อัศจรรย์อัศจรรย์พี่น้องเอ้ยนี่โลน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  ไปตัวกระบ้านเฮามัน หน่วยนี่คือ ว้าย เอา โอ้ <laughs> ดีลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย หน่วยเป็นหน่วยหลายอยู่พี่น้อง อันนี้บักม่วงเบิดรุ่นแล้วเด้พี่น้อง บักม่วง เบิดรุ่นแล้วนะครับปุ่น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  ปุ่น หลายอยู่เด้พี่น้องต้นละ6-7หน่วยต้นละ10หน่วย ต้น20หน่วยอันนี้สุกบ่นี่ สุกบ่สุกเอาไปวมตัว ไปไปไปทั้งพุ่นพี่น้องเอ้ย เปียงไหนเปียงไหนตัวนี้เปียงไหนมีบ่นี่สิไปเอาเด้ หน่วยเป็นหน่วยหลายอยู่พี่น้อง อันนี้บักม่วงเบิดรุ่นแล้วเด้พี่น้อง บักม่วง เบิดรุ่นแล้วนะครับ ไปแต่ละพี่น้องบาดนี้ไปไปไปพุ่นพุ่นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวใส่พุ่นเลยเฮาพี่น้องเอ้ย รุ่นม่วงงามนะครับแต่ว่าดอกมันขึ้นมาหลายได้พี่น้อง ดอกขึ้นมาหลายพุ่นพี่น้องครับผม สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย หน่วยเป็นหน่วยหลายอยู่พี่น้อง อันนี้บักม่วงเบิดรุ่นแล้วเด้พี่น้อง บักม่วง เบิดรุ่นแล้วนะครับ เอาไปกินกับเขาอันนี้สุกแล้วนี่ บ่เกิน2 มื้อ หวานฉ่ำพี่น้อง อันนี้ว่าพ่อเอาก็ได้นี่ครับบ่เอาก็ได้นะครับเอาไปกินกับเขาอันนี้สุกแล้วนี่ บ่เกิน2 มื้อ หวานฉ่ำพี่น้อง อันนี้ว่าพ่อเอาก็ได้นี่ครับบ่เอาก็ได้นะครับ หน่วยเป็นหน่วยหลายอยู่พี่น้อง อันนี้บักม่วงเบิดรุ่นแล้วเด้พี่น้อง บักม่วง เบิดรุ่นแล้วนะครับออกเลยพี่น้องดอกเด้ พุ่น ดอกขึ้นมานี่โอ้ย อันนี้ก็คือกันนี่ตัวนี้น้อยก็เปลี่ยนหน่วยอยู่พุ่นบ่ทันโลนตัวนี้บ่ทันโลน ไปเบิ่งงานนั่นพี่น้องไปเบิ่งงานนั่น มันอยู่สูงอยู่ นี่ตัวนี้คืออยู่นี่ครับนี่ เด้อพี่น้องคุณ ดอกเลยพี่น้องดอกมา ดอกเกิดขึ้นมาหลายไปตัวกระบ้านเฮามัน ปุ่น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  ปุ่น หลายอยู่เด้พี่น้องต้นละ6-7หน่วยต้นละ10หน่วย ต้น20หน่วยอันนี้สุกบ่นี่ สุกบ่สุกเอาไปวมตัว <laughs> เว้ย คือสิพ่อละพี่น้องได้หลายแล้วไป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 ทั้งพุ่นออกไปออกไปครับลมมาแห้งมื้อนี้ฝนจะตกนะพี่น้อง โลนหลายอยู่พี่น้องโลนหลายอยู่ โอ้ อัศจรรย์ อัศจรรย์พี่น้องเอ้ย นี่ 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 โลน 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 เบิ่งเด้อพี่น้อง พุ้น พุ้น ดอกบ่ทันโลน ตัวนี้บ่ทันโลน ไปเบิ่งง่านั่นพี่น้อง ไปเบิ่งง่านั่น มันอยู่สูงอยู่ เออ นี่ ตัวนี้คืออยู่นี่ ดอกเลยพี่น้อง ดอกเด้ พุ้น ดอกขึ้นมานี่ โอ้ย อันนี้ก็คือกันนี่ ตัวน้อยๆก็เป็นหน่วยอยู่พุ้น ไปซะละพี่น้อง บาดนี้ ไป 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 พุ้น พุ้น เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวใส่พุ้นเลยเฮาพี่น้องเอ้ย มันสุกบ่ อันนี้คือสิมันสุกพี่น้อง เก็บได้เลยนี่ เก็บ เอา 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 พุ้นละพี่เบิ่งเอา พุ้นละพี่น้อง พี่ดอกเลยพี่น้อง ดอกเด้ พุ้น ดอกขึ้นมานี่ โอ้ย อันนี้ก็คือกันนี่ ตัวน้อยๆก็เป็นหน่วยอยู่พุ้น พุ้น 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 หลายอยู่เด้พี่น้อง ต้นละหกเจ็ดหน่วย ต้นละ 10 หน่วย ต้น 20 หน่วย อันนี้สุกบ่นี่ สุกบ่สุกเอาไปบ่มตัว หน่วยนี้คือ